สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับจ๊อบจังไรแมน ฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ พี่เป็นมือใหม่นะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะเอาที่หนึ่งให้ดูว่ามือใหม่ก็ เก่งได้อะครับ พี่ไม่คุยนะครับ จังหวะนี้ต้องหาปืนก่อน ปืนอยู่ไหน โอ้โห มีแต่กระสุน เจอแล้วปืน ได้ยินเสียงคนเดิน ก็มาดิ ก็ มาดิครับ แตกไปดิครับ แตกไปดิครับน้องๆ น้องดู นี่พี่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ย พี่ไม่อยากจะคุย พี่บอกตรง พี่มือหนึ่งอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะน้องๆ พี่มาลงคลิปใหม่ให้ดูทุกวันเลย กระเป๋านี่มันหายากหาเย็นจริง ได้กระเป๋าเนี่ย ของจะเต็มอยู่แล้ว ไม่รู้ เออ ไหนวะ นั่นไง มาดิครับ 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 ปืนเบาจังวะ มาดิครับ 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 แตกไปดิครับ น้องๆคนไหนอยากเล่นกับพี่ก็ได้นะครับ เอ้ย ไหนวะ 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 เดี๋ยว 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 นั่นไง มา ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ แตกไปดิครับ พี่เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว พี่ไม่ได้คุยเลยครับ การยิงของพี่มันแม่นที่สุดแล้วในเซิร์ฟเนี้ย พี่บอกไว้เลย พี่ เอ๊ะ อะไรวะ เรียบร้อย ที่หนึ่งตานี้คงไม่ได้ครับ น้องๆ เรียบร้อยไปแล้ว เกิดใหม่ ตานี้ไม่มีพลาดแน่นอน เมื่อกี้มัน บึ้มใส่หัวเลย ถึงพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง พี่ก็อยากเล่นให้น้องๆดูนะครับ พี่ฝากกดติดตามช่องเลยครับน้องๆ ปืนอยู่ไหนเนี่ย ปืนไปไหนหมดวะ ปืน เร็วดิวะ เอ้ย คนหรือเปล่าวะ คนหรือเปล่าวะ ปืนก็ไม่มี ปืนก็ไม่มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ได้ปืนก่อน ไอ้แป๊บ นั่นไง เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก็เรามีปืนก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาปืนก่อน ยิงกันป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยของจริงเบอร์หนึ่งอยู่นี่ แม่นที่สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไหนวะ ไหน ไหนมันอยู่ไหน นั่นไง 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จัดไปดิ แตกไปดิครับ แตกไปดิครับ รู้มั่งใครเป็นใคร แตกไปดิ ไหนอยู่ไหนอีก ไหนอยู่ไหนอีก มันต้องมีตัวแถวเนี้ย มีตัว ไหน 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 นั่นไง นั่น นั่น วิ่ง วิ่ง วิ่งอยู่นั่น โห ปืนเบาจังวะ ก็มาดิ หมัน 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 แตกไปดี แตกไปอีกหนึ่ง ขนาดนี้ที่หนึ่งจะไปไหนครับน้องๆ พี่บอกไว้ก่อน พี่คมที่สุดแล้วในเซิร์ฟ พี่มันของจริงอยู่แล้ว เออไหน เออไหน ใครวะ กล้าเหรอ มันกล้าเหรอ นี่ที่หนึ่งนะ เอ้า มาดิ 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 วิ่งเหรอ แตกไปดิครับ วิ่งเป็นหมาเลยอ่ะ บอกตรงๆ มีคนขับรถมา มีคนขับรถมา ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ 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 ไอ้ ไม่แตกวะ มาดิ มาดิ ไปไหนวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว วิ่งเหรอ วิ่งหนีเหรอ ฮะ วิ่งหนีเหรอ หาก่อน นั่นไง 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 ก็มาดิ มาดิ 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 ไม่แตกครับน้องๆ ไม่แตก โดนไปหลายนัด ไม่แตกครับ โอ้โห โปรหรือเปล่า พี่ก็จบคลิปไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บาย